ครับต่อไปครับท่านทรงศักดิ์ ส่งเสริมอุดมชัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขตสองพรรคเพื่อไทยผมขอหารือเรื่องที่หนึ่งผมได้ลงพื้นที่กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นิคมเขาบ่อแก้วนายคงศักดิ์ฉัตรชัยรัตนเวชและท่านประจักษ์ลังพึ่งกำนันตำบลนิคมเขาบ่อแก้วนายถนอมผูกพันรองนายกนายสุรินทร์ศรีสุขเลขานุการนายกท่านผู้ใหญ่สุวิมลคุดจันทร์หมู่ที่สิบสองท่านผู้ใหญ่เจริญอินชูหมู่ที่สิบสามถนนสายบ้านโป่งสวรรค์ถึงบ้านสะนางสงหมู่ที่สิบสองบ้านโป่งสวรรค์ ถนนสนามชัยถึงบ้านเขากะลาหมู่สิบสามบ้านสนามชัยเนื่องจากถนนทั้งสองเส้นนี้ไม่มีงบประมาณซ่อมบำรุงพี่น้องประชาชนตำบลนิคมเขาบ่อแก้วเดือดร้อนมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วครับเวลาฝนตกรถบรรทุกไม่สามารถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรได้เช่นอ้อยข้าวโพดทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาเป็นเวลานานมากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนงบประมาณด้วยครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับเรื่องที่สองผมได้รับการประสานงานจากท่านสุนทรสุขเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรงโครงการปรับปรุงคลองบางเดื่อและอาคารบังคับน้ำสถานีสูบน้ำไฟฟ้าบึงน้ำทรงหน้าวัดคลองบางเดื่อหมู่ที่สี่ชลประทานเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อไหร่ครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนต้องการใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคครับเรื่องที่สามผมได้รับการประสานงานกับนายเจริญสมรอดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเกว้าถึงโครงการขุดลอกคลองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเวลาฝนตกน้ำท่วมที่นาไม่ทราบชลประทานจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ครับเรื่องที่สี่ผมได้รับการประสานงานจากท่านผู้ใหญ่อนุชากัทกพันธ์หมู่ที่เก้าตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์เรื่องประตูเปิดปิดน้ำอ่างน้ำสำนักปริวาสกรรมวัดหลวงพ่อจ้อยชำรุดสองบานประตูเปิดปิดน้ำสี่แยกบ้านวังเลาหินก้อนชำรุดหนึ่งบานประตูเปิดปิดน้ำล่องสังโคหลังอาคารทรงงานชำรุดหนึ่งบานขอให้ชลประทานเร่งดำเนินการซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ทำการเกษตรด้วยครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ครับต่อไปครับท่านคลิ